ของเรานะคะข่าวที่ สาม วันนี้เลยค่ะ สนามกอล์ฟนะคะ Mountain Creek Golf Resort
ครับ
and Residence นะคะได้ปรับภาพลักษณ์นะคะ สนามครั้งใหญ่ เน้นให้นักกอล์ฟทุกท่านค่ะ ทุกระดับฝีมือรู้สึกว่าตีง่ายขึ้นสนุกขึ้นนะคะ โดยมีโอกาสลุ้นค่ะทำสกอร์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยนะคะได้มี จี แอล เอส Asian นะคะบริษัทบริหารสนามกอล์ฟระดับนานาชาติค่ะ เข้ามาเป็นโค้ชนะคะทางด้านการตลาดให้กับ Mountain Creek นะคะสนามนั่นเองค่ะ
อืม
ในช่วงนี้นะคะใครที่เข้ามาทดสอบสนามค่ะก็สามารถติดชมได้แล้วก็ลุ้นรับรางวัลพิเศษได้อีกด้วย
ครับ ได้ด้วยนะครับ โดยมีคุณโอ๊คนะครับ ปิติวัฒน์ ปัฏฐานันท์นะครับ ผู้จัดการทั่วไปพร้อมต้อนรับท่านนักกอล์ฟทุกคนนะครับ ได้เตรียมโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อเชิญชวนท่านนักกอล์ฟนะครับ ให้มาท้าทายพิสูจน์กับภาพลักษณ์ใหม่ของทางสนามกอล์ฟ Mountain Creek นะครับ นักกอล์ฟท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจองเวลาในการออกรอบนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เจ็ด สาม นะครับ โดยสนามแห่งนี้นะครับ เป็นสนามเดียวในเมืองไทยที่ออกแบบโดยตำนานนักกอล์ฟของโลกนะครับ นั่นก็คือเซวี่
อืม
บายเยสรอสนั่นเองนะครับ สำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดที่เคยไปเล่นที่สนามกอล์ฟ Mountain Creek ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นสนามที่ยากทำสกอร์ยากนะครับ ตอนนี้เนี่ย Mountain Creek มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้สนุกท้าทายกว่าเดิม วางแผนการเล่นได้หลากหลายนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยครับผม
โอ้โห น่าสนใจเนาะ ถ้ามีโอกาสก็
อ่า อ่าอยากไปตีนะฮะกำลังติดกอล์ฟเลยพิธีกรหญิงเรา
<laughs> อยากไปตีขึ้นมาทันที ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ ก็ย้ำกันอีก